สวัสดีนะทุกท่าน เดี๋ยวเราจะไปทานข้าวกันนะพี่น้องเอ้ย เที่ยงกว่าแล้วพี่น้องเอ้ย บักคนรถ บ้า กินตับเด็กก่อนนะ จะกินตับเด็ก จะกิน โอ้ อะไรล่ะ ไปโดนหน้าโดนตาน่ะ อ๋อ แต่งหน้าบ่นะ โอ้ สไตล์แต่งหน้า โอ้ ขวดลวดนี่
ไม่เคยเห็นนะ เอามีดไอ้พวกได้ไอ้พวก พวกอะไร โอ้โห พวกเคยกดอีกเนาะ ไปกดเอาลูก อย่าทอลูกไปกด
อันนี้นะทุกท่าน
เที่ยวได้เท่าไหน
ดูการแต่งหน้านะฮะ แต่งหน้าบ่นะ โอ้
สวัสดีค่ะเนี่ย สวัสดี
จ้าเร็ว ค่ะ จ้าเร็ว จ้าเร็ว ขี้ดื้อ นี่จอมขวัญสองอันอยู่บนหัวแล้วท่าน เขาลือกันว่าดื้อหนัก
ดับเบิลดื้อ
อันนี้ยังไม่ออกฤทธิ์นี่ยังเล็กอยู่ ประมาณตัวเท่าน้องไทยนี่แหละ ลูกตัวเท่าน้องไทยนี่ โอ้โห รับรอง
ไทยเพิ่ม
ทั้งดื้อทั้งมึน
เปิงเฮียน เฮียน ไทยเปิงเฮียน เออ
นี่นะทุกท่าน ตอนนี้กำลังมึนงงอยู่ เออ จ๊ะเอ๋ เฮ้ย ขวดลวด ขวดลวด กินข้าวน่ะ เออ อ่ะ กินข้าวท่าน
ไอ้แม่ทูเจ๊ตู้หนูเอกเตียวตัวเจ๊
เออละ ขวดลวด
ช่วยแกะ เราเล็ก
โอ้ สไตล์การแต่งหน้านี่ โอ้ อยากกินตับเด็กมากเลย
อะไรล่ะเนี่ยล่ะ มีเยอะนะ ไอ้ก้อยอีกถ้วยแกะ
หามออกแล้วน่ะ
ช่างหำ
กินตับเด็กซะบ่ฮะนี่ฮะ เปล่า เปล่า ไม่กินหรอก พูดเฉยๆ
ปะตะบอกอ่อนเยี่ยมตะโดหอกไหนฮะ
กินสิบ่ตับเด็กนี่ กินนะ ใครนะ
กินกะ กินกะ กินมิกำลังแกะก๋วยเตี๋ยวให้อยู่หั่น
กินหรือเปล่านี่ ฮะอาปาก
อะจุงกันนะโน เฮ้ย โลนี่ดูนี่
อืม
มากับแม่แอม
เจอะไรองค์บัก
เอาเลือกเนาะ
เป็นอาชีพร้านมันจะสะอาดดี จะอาหารสด
คือตึกพูดเด้อ
ผู้ดีกูก็เดี๋ยวนี้มั้ง
อืม อืมอืม
สั่ง มุกมันกูไปอะไรเลย แอไป โรงเรียนวัด
รวยแอร์มั้ง
โอ้ โรงเรียนซุนตะเตะจีละ
อ๋อ ได้ติดแอร์ที่ล่างให้อีกอะไรเจอรวยเดี๋ยวเฮ้ย
เออ
โอ้ แล้วติดวางได้สังได้แอร์มีผู้ใหญ่ใจดีติดอะไร
โอ้นก
ให้อะไรก็ต้นรอบติดแอร์ แอร์มายันเด้อ
เย็บ
ลุน
ลุ่นอีก ยายมาต้องโจ๊กเครื่องปรุงอ่ะ เอ็มไม่เป็นไร
อะไรก่อนสมัครงานตอนเดียว
อืม
ลอง ลองดูอะไรเปิดลงทาน
เที่ยวมารักมันประดับมัน
เอาไปเที่ยวล่ะอามักเที่ยว
เปิดรุ่นก่อนเราไม่รู้เลยเราเออที่เราบอกเด้อ
กันในเสือดอยมาเสือดอยหมูอะไร
นั่งนิ่งๆอย่าเกา นั่ง กินตับเด็กซะเลยนี่ฮะ
ไม่กินแล้วแม่ ปรุงทำไมอ่ะ
เราเล็กนะ
อายุเท่าไหร่จะโดนละ อายุละอายุเท่าละจะมีก้อนตัวเอียตัวแบะ
ลง
อยากกินตับเด็ก
มาจิ้มแล้วเดียวกันมาเออ เมียงไหนก็ไปปรุงทำไม
ที่ไรกู
ไม่จังกันมั้ง เอ็มจ้าเอ็มจะกระเป๊ะเอ็ม
ขวดลวด
จ้ามา เอาเฮ้ยสุดจ้าอยากเดียวยังมีแบบ
นะจะเดียว
จ้าลูกชิ้นกี่ จะเอาดูนะ
ยากี่ไว้
จ้าเจ๊
ยาไว้ ยา
ยาสมาถูกแบบ
ยาไหม บ้านอนในไม่ยาเนี่ยฮะ
ช่วงน้ำ อย่างนี้เบะเจอขนาด40ตัว
ไปอะไรผิดจะตั้ง
โลนแบะขนาดไหน ตั้งหน้าตั้งตาโลนที่ได้จะหน่อยนะ เล็ก มากว่ากันเดอะแบะเลย
เดี๋ยวจะเดี๋ยวอะไรเอง
เราวินิคุตเตอร์ เลยไปยาวินิคุต
เจมอ่ะ
เมียงโรงเรียน
โอ้
วินิคุต
ยามะ
ยังไงนะ
ยายนะ โอ้
มาไปเปิดร้านโนสะอาดจะเละที่น้อยกระตึ เกมอูรถ
เก็บอูรถ
บทยาจะมาจะกลางฮะ บ้าฮะเตะ
ลูกเลย
เอออาบุจาดอกจะไหนโลเท่าไหร่ แกกินนะกินนะ
จ้า
ลูกชิ้นกินนะ
กินเลย
ไปบักคว้าอ่ะ ไว้เบอร์ช่วย เบอร์จะได้บักไทยแล้ว ทำมาช่วยเงี้ยนะเอ้ยจูเอ้ยจัดการเด็ก อมยิ้มจะแบะอย่างนะ
เฮ้อย่ายิ้ม ฮึบฮึบห้ามยิ้ม ป้ายิ้มทำไม อึ๊บอึ๊บ <laughs> เนย เฮ้ย เฮ้ยเริ่มยิ้มแล้ว
จังโจ้ใช่ไหม
ยิ้มเจอเอาเถอะ
อืม
แบะต้องขึ้นไปยิ้มเท่านั้นที่ชนะ
อืม
ฮะ
แน่
ยิ้มเจอยิ้มเจอ
เออ
ยิ้มเจอ
แบะขึ้นไปยิ้มเท่านั้นต้องชนะไปเด็กเล็ก
จ้าอ่ะ
มาในไปส่งเสียงกองทุนกองหาง
อืม ในคือเหยาหนุ เพลงอ่ะ ในคือ อันไปเคยบัวอ่ะ
บิสลีบาตอนเนาะ ไม่เอาสิ โอ้บักไทยเนี่ยเปิ้ลบักไทยนะ โอ้ยจัง วันนี้จุน้ำตาลจะน้อยกว่า
ฮะ
เจียงอยู่เลย
ฮะ
มันแต่งกับเพื่อนอันนี้เจีย เฮ้ยได้เลยอาจารย์บอกได้เลย
เนาะ กี่ กี่ กี่
แต่เขามาแต่เจ้าเลย
นั่นอ่ะใจบ่วงเหรอ
ยาก้อยมันนี่ได้เมียงนะ
นี่คุณก็
ยามาหานไปเนาะจะเอาตัวเองคะแนนหอกกันไหน
โอ้โหสะอาดมันเนี่ยตั้งอ่างตั้งโดซาไปนู่น
เงียบนะ
เงียบกูไป เมนโฮอันนี้หมดเลย
เงียบเลยสิ
เมน
ดู ไปเลย
กูมี
ดูไปเลย
ดงมากันดูดงก่อนกูรักสั้นทำแมทขนาดนี้ อ๋อ อะไรมาด่าบุญตรงนี้หาตัวกูพี่น้อง
เมื่อแบบดงเลย
เพิ่มเนาะ เสียรีบผมก็อันนั้น
เออน้ำไม่
ละยาอันตู กดมาดังอาย
ไอ้โต ไอ้ตากูดีเจอ
บอกเลยเสียรีบผมก็ จริงๆ
ไอ้ตึก
เต้นเร็ว ยังมาเต้นได้เลยฮะ
ประเต็นอยู่ จังจะเบะจากไหน
เออ
เอาเดี๋ยวมาปุ๊บบิ๊กแต่จะบุญให้
ตัว
บิ๊กคอยว่าตัวเดียว
มาดูเลย
มาดูเลยเมื่อเจมไปออมไปเมื่อมาเจมองไปดู คอยว่าตัวเดียวเลย กินเดือนในตอนตรงที่
มันมีก้อนเหรอ
มันอะไรเอง
อ๋อแน่
อะไรเสร็จแล้ว ร้อยดี350,000
ลองอีกนะแต่ละใจ
เนาะ มีใจ เอาเวียงเสียงไปเรียนไปอะไรโจร
ลองจะมาล้าน
ต่างเนี่ยซ่อมอูรถมากันนะ
นั่นนะ
ซ่อมอูรถ
ไม่เจียแล้วนะ
มองไปลงไปนะ
มองดงฮิ
เงียบไหม
น้ำดอกไม้
เงียบ
แล้วก็
เยอะๆ อย่างรุ่น
ที่อามีมัวแซนนะ
อ่ะ
นี่นะมัวอะไร อ๋อแล้วจีฮะเซงตีไปกี่ก็ต้องเรียกเนี่ย พอนักเถอะเลยที่เป็นครู ตุมีน้ำมัวตุ ตาหวยล็อกเล็กล็อกเล็กเลยจากหวย เจออย่าวะ ด้วยอย่าวะ
เรื่องของแพงกูเจ็บเอาอะไรนะลมมุด
แบบลูกหมอด้วยไปจ้องมันตะกะเลย ดิจิก
บางไอ้17 นาที20 นาทีเยอะ
โอเคครับผม